สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู่ขู่สุคนมื้อนี้ยายดาวมาทักทายพี่น้องนะคะเด้อ ก็สิว่าหายไปไสโดนแท้ เดี๋ยวพาพี่น้องเขาไต่ต้นตะกบจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งต้นตะกบยายดาวค่ะ เห็นบ่ค่ะหน่วยแดงๆนะคะ ค่ะ มาทักทายเนาะค่ะเนาะโอ้ยก็มีเหตุ ที่บ่สะดวกสบายหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ ยายดาวก็เลยมา ทักทายพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะค่ะเนาะ วันอังคารที่30กรกฎาคมค่ะ ยายดาวตื่นแต่เช้าๆพุ่น อาศัยพี่น้องเบิ่งอันต้นตะขบเนาะค่ะเนาะ ยายดาวตื่นแต่เช้าๆแล้วก็ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะคะเนาะขนปุ๋ยขนหยังอยู่ผู้เดียวค่ะ ขนปุ๋ย เพราะว่าตอนนี้ก็หน้าฝนนะคะเนาะตอนนี้หน้าฝน ของมันอยากหญ้าท่วมแล้วก็ ดินท่วมจักหน่อยค่ะดินมันกบนะคะเนาะ ยายดาวก็เลยทำการเคลื่อนย้ายก่อนที่มันสิเสียหายเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง FC คือเก่าค่ะคือฮอดคือเก่าแล้วค่ะเด้อมื้อนี้อาจสิบ่ทักทายดนนะคะ <laughs> โอ้ยยายดาว ก็มีภารกิจมากมายเฮ็ดคือกันล่ะค่ะพี่น้องจ้าแต่ละคนตื่นขึ้นมานี่ก็ บ่อึดแต่แนวสิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะจนค่ำเมิดล่ะเอาค่ะเสียพี่น้องเบิ่งต้นตะกบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะต้นตะกบยายดาว มีแต่หน่วยแดงๆค่ะพี่น้องจ้า ยายดาวก็สิมาเอา บันไดเนาะค่ะเนาะขึ้นปีนขึ้นป้ายเอาค่ะ คือพ่อจะสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะนี่ตัวอย่างเช่นนี่ค่ะพี่น้องจ้า หน่วยแดงๆนี่ค่ะ อึบ อึบ อึบโอ้ยนี่ค่ะได้แล้วนี่ค่ะหน่วยแดงๆนะคะนะ พี่น้องกินบ่ค่ะพี่น้องอ้าปากค่ะอ้าปาก เดี๋ยวยายดาวซิมให้เบิ่ง พี่อีกหน่วยนึงค่ะ แดงแดงแจ๋เลยค่ะพี่น้องค่ะ แดงแจ๋เลยค่ะ บ้าตั้งหลายหน่วย หนึ่งหน่วย สองหน่วยแดงๆค่ะพี่น้อง สามหน่วย <laughs> อยู่เมืองนอกกิน อยู่เมืองนอกกินอันเชอร์รี่ อยู่นี่กินบักตะกบค่ะ หลายค่ะพี่น้องจ๋าหลายหลายหลาย นี่ค่ะ แมวข่อย แม่นบาดนี่ น้องมาปลดทุกข์ นี่แหละค่ะลักษณะของ ดินหญ้าของยายดาวหน้าฝน มันก็สิ มีสิ่งปกคลุมเนาะค่ะเนาะ สิ่งปกคลุมมันก็สิเสียหายขึ้นค่ะ อันนี้ก็ ดินนะคะ ดินที่เหลือปลูกปีที่แล้วนะคะเนาะยายดาวก็สิเตรียมเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่ตีมาเบิ่งมื้อนี้ยายดาวได้หยัง มาเบิ่งว่ายายดาวได้หยังมื้อนี้เวียกแต่เช้านะคะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ได้เวียกแต่เช้า หลายอย่างหลายแนวค่ะยายดาว บ่ได้อัปเดตสวนมาโดนละค่ะ นี่เป็นการที่ว่า มื้อนี้ยายดาวได้ทำการตกแต่ง ฮั้วเนาะค่ะเนาะ ทำการตกแต่งรอบรั้วขอบชิดเจ้าของให้มันโปร่งให้มันนั่นเนาะค่ะเนาะ ส่วนกองฟางของยายดาวก็สิ ไว้เฮ็ดปุ๋ยต่อไปค่ะ เพิ่นสิเปื่อยแล้วค่ะ ยายดาวอีกอย่างหนึ่งยายดาวก็สิมี ใบไม้เนาะค่ะเนาะอันนี้ยายดาวไปเก็บใบไม้มาวังแล้งปีกายนี่ค่ะ ยายดาวก็สิมาเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ ข้างบ้านก็สิเป็นท้องไร่ท้องนา ยายดาวก็ได้ตกแต่งกิ่ง ตกแต่งกิ่งใบไม้ใบหยังเฮ็ดเองทุกอย่างค่ะจนโล่งจนแป้นเนาะค่ะเนาะ บาดที่นี่ อันนี้ก็กระถาง ผักปังเนาะค่ะกระถางผักปังตัดกินบ่หวาดบ่ไหวเนาะค่ะเนาะเอามีกะเพราขึ้นแซมพร้อมตรงนี้ยายดาวก็สิมาเอาหุ่นให้เพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ยายดาวก็ปลูกบักแตงข้าง ก็บ่ขึ้นดอกเบิ่งทรงบ่ขึ้น บ่ขึ้นค่ะบ่ขึ้น บ่งามบ่ได้ผล ค่ะ แล้วก็ ยายดาวก็มีการตัดตกแต่งกิ่งใบหม่อนเนาะค่ะเนาะ ตกแต่งกิ่งใบหม่อนเพื่อจะกินลูกของมันอีกต่อไปค่ะ นี่ค่ะ บักฮุงผูบักฮุงหยังยายดาวก็ตัดนี่ค่ะ ใบกระทรงเกษตรตัดติ่งแกงบักม่วง ตัดแต่งกิ่งบักม่วงนะคะเนาะค่ะ อันนี้ ต้น มูเบอร์รี่นะคะมันเบอร์รี่ของไทยเนาะค่ะเนาะหรือว่าต้นมอนบ้านเฮายายดาวก็สิตัดแต่งกิ่งค่ะ เพื่อแต่เขาจะได้ให้ลูกเฮากินอีกนี่ค่ะ ใบเนี่ยยายดาวคิดว่ายายดาวสิมาคัด แล้วไปตากแห้งเนาะค่ะเนาะเฮ็ดซ่าเฮ็ดหยัง แล้วก็ผลงานที่ยายดาวที่บ่ได้ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็คือยายดาวเร่งเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะค่ะเนาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ชุด ที่สองนี่ค่ะชุดที่สอง อันนี้ชุดที่สามนะคะเนาะ ยายดาวเฮ็ดไว้หลายค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ายายดาวสิพามาเบิง เดี๋ยวคลิปหน้ายายดาวสิพามาเบิง ผลผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรุ่นที่หนึ่งที่สองนะคะเนาะได้ใส่แน่แล้ว อันนี้คือรุ่นสามเนี่ยยังไม่แดงนะคะเนาะอันนี้รุ่นสี่ทำเสร็จเมื่อวานนี่ค่ะ ได้ประมาณ30ขวด30ขวดแล้วได้ยายดาวก็สิมีการทดลอง แบบใส่หัวเชื้อเนาะค่ะ แล้วก็สิทดลองบ่ใส่หัวเชื้อคือยังเขียวแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิมาเบิ่งอาการเพิ่นค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ มาอัปเดตให้เบิ่งเป็นไดแน่ค่ะพี่น้องสวนยายดาวต่างตาไปหลายบ่ค่ะ อันนี้ก็ต้นแค่ยายดาวว่าสิทำสาวให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยายดาวว่าสิทำสาวให้เพิ่นกะ ที่แรกเพิ่นฟื้นขึ้นมามียอดมีหยังอยู่เอาไปมาละปวกกินกะโกนเมิดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ตายแต่ก็บ่มีหยัง กะเฮายังมีแค่ต้นอื่นขึ้นอยู่ค่ะพี่น้องจ้า ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีการ ยายดาวตัดหญ้าเองนะคะพี่น้อง ยายดาวก็ตัดหญ้าเองนะคะ ยายดาวถึงบ่ได้ลงคลิปลงหยังยายดาวเฮ็ดสวนค่ะพี่น้องเฮ็ด นี่ค่ะตกแต่งกิ่งของ ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ตัดข้างล่างข้างบน อันนี้นะคะยายดาวสิบอกให้ว่าบ่นึกบ่ฝันว่าตะไคร้มันสิงามเนาะค่ะเนาะ บ่นึกบ่ฝันว่าตะไคร้มันสิงามสิงาม มันเป็นหินลูกรังคักๆนี่ค่ะ แต่มันเป็นหยังคืองามแท้สันได้ว่า มันเป็นหยังคืองามแท้ปลูกหินลูกรังขึ้นก่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย คันขายก็สิได้เป็นเกือบพันพุ่นเด้ค่ะนี่ อุ้ยก่อละ50 60 บาทก็สิได้อยู่ค่ะนี่ นี่ล่ะค่ะ ยายดาวก็เลยว่า มาทักทายพี่น้องมื้อนี้ กะ ยายดาวกะอยู่ดีมีแฮง <laughs> ยายดาวกะอยู่ดีมีแฮงอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าแต่ยากกับการ ดูแลสวนนี่แหละค่ะยายดาวกำลังบ้าจัดสวนปลูกสวนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะยายดาวก็ได้สั่ง โต๊ะมาไว้หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าอ้าวค่ะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ยายดาวกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่มีเอฟซีก็บ่มียายดาวมื้อนี้ค่ะ เอาผู้ใดคิดฮอดยายดาวแน่ค่ะ คอมเมนต์มาแน่ พากันอยู่ดีสบายบ่น้อ เอฟซีเก่าทั้งหลาย อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะเด้อ ยายดาวยากหลายค่ะ ยากหลายยากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้พี่น้องป้องปายผู้ข้า จงมีความสุขความเจริญ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ